สวัสดีครับคุณครูทุกท่านนะครับวันนี้นะครับบทเรียนออนไลน์ ซี เอ็ม อี สอง นะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับเกี่ยวกับ การใช้ดิจิตอล อย่างปลอดภัยนะครับผ่านโครงการ อี ดี ซี Trainer นะครับ ส่งต่อความรู้สู่พลเมืองดิจิทัลนะครับซึ่งวันนี้นะครับ อี พี ที่สองนะครับเกี่ยวกับ เรื่อง Digital Use นะครับว่าวันนี้เกี่ยวกับ Digital Use เป็นแบบไหนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางนะครับการขยายผลนะครับให้กับคุณครูนะครับสวเชียงใหม่เขตสองของเรานะครับนำความรู้ความสามารถนะครับ ที่ได้เรียนรู้จากบทเรียนออนไลน์นี้ไปนะครับไปถ่ายทอดให้กับ นักเรียนนะครับในใน ที่เราดูแลอยู่นะครับ นะครับในหัวข้อต่อไปนี้นะครับก็คือ Digital Use นะครับการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมนะครับ ซึ่ง Digital Use เนี่ยก็จะมีแนวคิดนะครับก็จะเป็นลักษณะคอนเซปต์ของเกี่ยวกับการ ทักษะความสามารถในการใช้เทคโนโลยีนะครับ ทั้งอุปกรณ์และการติดตั้งนะครับแล้วก็การใช้งานดิจิตอลอย่างคุ้มค่านะครับการบริหารการจัดการนะครับได้อย่างเหมาะสมนะครับการใช้ดิจิตอลในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นวัตถุประสงค์หรือว่าแนวคิดนะครับของกิจกรรมนี้นะครับจะมีทั้งหมดอยู่สี่กิจกรรมนะครับเรามาดูกิจกรรมแรกนะครับก็คือกิจกรรมอา อาชีพยุคดิจิทัลนะครับซึ่งการเรียนรู้ในหัวข้อนี้เนี่ยเราอยากจะให้นักเรียนนะครับได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ การประกอบอาชีพในยุคปัจจุบันนะครับยุคดิจิทัลนะครับว่า สามารถประกอบอาชีพนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยที่ใช้เทคโนโลยี ดิจิทัลนะครับมาร่วมในการสร้างอาชีพได้อย่างไรนะครับ ซึ่งกระบวนการเรียนรู้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการจัดการเรียนการสอนนะครับเกี่ยวกับอาชีพทั่วๆไปนะครับที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับ และให้เขียน เขียนทำเป็นฉลากขึ้นมาเนาะทำฉลากขึ้นมาแล้วก็ให้ผู้ผู้เรียนนะครับจับคู่เนาะ สองถึงสี่ คนนะครับออกมาจับฉลากนะครับว่าได้อาชีพอะไรนะครับซึ่ง อาชีพนั้นเราทำเป็นฉลากไว้เรียบร้อยแล้วก็จับนะครับแล้วก็ให้นักเรียนแต่ละคู่นะครับออกมาแสดงบทบาทสมมุติสั้นๆนะครับเกี่ยวกับอาชีพนั้นนะครับแล้วก็ให้เพื่อนทายดูว่าเอออาชีพนี้เนี่ย เกิดคืออาชีพอะไรนะครับโดยใช้เทคโนโลยีอะไรนะครับแล้วก็ร่วมกันอภิปรายนะครับว่า อาชีพ ที่ตนเองจับฉลากได้นี้เนี่ยก็มีคุณสมบัติอย่างไรแล้วก็อาศัยดิจิตอลนะครับอะไรบ้างในการประกอบอาชีพนั้นนะครับ อุปกรณ์นะครับก็เป็นฉลาก เกี่ยวกับอาชีพนะครับว่ามีอาชีพอะไรบ้างเนาะ นะครับซึ่งอันนี้ก็คือ ตัวอย่างเนาะตัวอย่าง เขาเรียกว่าฉลากนะครับที่จะต้องเตรียมไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นบล็อกเกอร์นะครับยูทูบเบอร์นะครับ food rider นะพนักงานส่งของแอดมินเพจนะครับ Grab แท็กซี่นะครับนักวาดสติกเกอร์ไลน์นะครับขายของออนไลน์อะไรประมาณนี้นะครับก็คือว่าจะทำฉลากให้นักเรียนแล้วก็นักเรียนจับฉลากแล้วก็แบ่งกลุ่มแล้วสองถึงสี่คนนะครับได้ อาชีพใดนะครับก็ให้วิเคราะห์ร่วมกันอภิปรายนะครับว่าอาชีพนี้เนี่ย ในปัจจุบันนะครับใช้เขาเรียกว่า เทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับในการขับเคลื่อนไออาชีพนั้นนะครับนักเรียนก็จะได้เรียนรู้นะครับว่าถ้าจะประกอบอาชีพนี้นะจะใช้ เทคโนโลยีอะไร ในการช่วยเหลือนะครับนะมาดูกิจกรรมที่สองนะครับกิจกรรมที่สองนะครับก็คือ Youth for Better Life นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยีที่ ใช้ในการอำนวยความสะดวกประจำวันเนาะเราจะมีการคัดสรรดิจิตอลนะครับมาใช้ให้เหมาะสมกับในชีวิตประจำวันนะครับแสวงหาโอกาสในการนำดิจิตอลมาเป็นประโยชน์ในการประยุกต์ให้กับคนรอบข้างแล้วก็ครอบครัว แล้วชุมชนสังคมนะครับ ก็กระบวนการจะมีดังนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของคุณครูผู้สอนนะครับเปิดคลิปวิดีโอนะครับคนที่ไม่ได้ยิน โดยกสทช.ให้นักเรียนชมนะครับซึ่ง คลิปวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในคู่มือหมดเลยนะครับที่ตามที่สนเอสได้กล่าวไปนะครับจะมีคู่มือให้แล้วก็ใน Google Drive ของเราก็จะมีพวกคลิปพวกอะไรต่างๆให้คุณครูใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นลักษณะของการนำ คลิปแอปพลิเคชันนะครับคือคลิปเกี่ยวกับ คลิปนี้ต้องการสื่อถึงอะไรนะครับถ้านักเรียนดูแล้วเนาะนักเรียนก็จะกระตุ้นให้เด็กนะครับเป็นการตั้งคำถามเนาะกระตุ้นเด็กนะครับดูวิดีโอเกี่ยวกับคนที่ไม่ได้ยินเนี่ยจากกสทช.เนี่ยว่านักเรียนนี้อาจจะเกี่ยวกับหูลักษณะยังไงนะครับ คนพิการทางหูนะครับนั่นเลยก็ได้วิเคราะห์นะครับคลิปนี้สื่อถึงประเด็นปัญหาอะไรนะครับยกตัวอย่าง แล้วก็ให้ ออกมานำเสนอเนาะจะมีการตั้งคำถามต่อยอดให้นักเรียนเกิดไอเดีย แรงบันดาลใจนะครับเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีนะครับมาในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับหรือว่าคุณครูจะใช้คลิปอื่นก็ได้นะครับแต่คลิปของเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นลิงก์ลิงก์คลิปวิดีโอนะครับที่มีไว้ให้นะครับท่านก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ เนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นนี่ไงลักษณะของตัวอย่าง YouTube นะครับคนที่ไม่ได้ยินนะครับก็จะเป็นจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ
ฉันมีคำถามมากมายที่อยากถามแม่ แต่ถึงจะถามไป
อ่าเดี๋ยวเราก็เปิดคลิปตรงนี้นะครับให้ นักเรียนดูนะครับแล้วก็ให้นักเรียนร่วมอภิปรายว่าเอ๊ะถ้าเกิดปัญหาแบบนี้เนี่ยเราจะใช้เทคโนโลยีอะไรมามาช่วยเหลือสังคมเนาะให้ให้เกิดแนวคิดขึ้นมานะครับ
พูดไม่ได้ เสียงของฉัน ก็คงไม่ต่าง
อ่าโอเคนะครับอ่าเฉลยกิจกรรมนะครับก็จะมีใบเฉลยกิจกรรมให้นะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นถ้านักเรียนระดมความคิดกันแล้วนะครับว่าเออมีมีแอปอะไรบ้างครับอะไรก็ยกตัวอย่างเช่นอ่าแอปอาสา เป็นตามองให้ผู้พิการนะครับอ่า Be My Eye นะครับหรือว่า Read for the Blind นะครับอ่านหนังสือให้ผู้พิการทางสายตาอันนี้ก็จะเป็นหลายๆแอปตัวอย่างที่นักเรียนได้ได้ช่วยกันคิดระดมความคิดเห็นนะครับก็จะออกมาแบบนี้นะครับอันนี้แนวโน้มคำตอบนะครับ เนาะอ่ากิจกรรมที่สามนะครับใช้ดิจิตอล แบบกูรูรู้จริงนะครับก็จะเป็นการเสริมทักษะความรู้การใช้เครื่องมือดิจิทัลนะครับอย่างฉลาดรอบรู้นะครับศึกษานะครับศึกษาพัฒนาความรู้ของตนเองเนาะให้เท่าทันกับสิ่งประดิษฐ์คิดค้นทางเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ตระหนักถึงทักษะความรู้ความสามารถที่จะ เป็น ใช้ในสิ่งที่จำเป็นนะครับในการใช้เทคโนโลยีนะครับในการรองรับวิถีชีวิตนั้นนะครับก็จะมีกระบวนการนะครับก็คือ มีการป้อนความรู้นะครับให้กับเด็กนะครับโดยมีคลิปนะคลิป สร้างความสนใจความกระตุ้นให้กับเด็กนะครับว่า มีคลิปเกี่ยวกับ ด้านเกี่ยวกับทางเทคโนโลยีวิวัฒนาการโทรศัพท์ต่างๆสมัยก่อนเป็นยังไงเนี่ยก็จะมีคลิปให้ดูนะครับแล้วก็ให้นักเรียนร่วมกันอภิปรายเนาะ ว่า สิ่งที่ได้จากการดูคลิปเนี่ย เป็นยังไงนะครับมีวิวัฒนาการอย่างไรมีข้อดีข้อเสีย ประโยชน์อย่างไรนะครับแล้วก็แจกใบงานให้เด็กทำอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของวิดีโอที่ วิวัฒนาการของโทรศัพท์นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะ ท่านก็สามารถใช้คลิปวิดีโอตรงนี้ จัดการเรียนการสอนได้เลยนะครับเห็นไหมครับเริ่มตั้งแต่ปีหนึ่งแปดเจ็ดหกคศนะเอออันนี้ก็จะเป็นอาจจะเสริมว่าอันนี้จะเป็นโทรศัพท์เครื่องแรกของโลกอะไรประมาณนี้นะครับนะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับวิวัฒนาการเด็กก็จะดูตามแล้วคิดตามว่าเออนี่มันคืออะไรไม่เคยเห็นนะครับเอาจนอ่าจนถึงโทรศัพท์ยุคปัจจุบันยุคปีคศอะไรนะครับดูมันก็จะมีเรื่อยๆนะครับตรงนี้เนาะ ปีสองศูนย์หนึ่งเก้าอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นวิวัฒนาการแล้วก็ให้เด็กช่วยกันวิเคราะห์อะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับเกี่ยวกับ วิวัฒนาการของ คนนะครับเห็นไหมก็จะเป็นการลักษณะของ
Hi friends.
การ
I am Joy.
เล่าประวัตินะครับว่า
And I am Jennifer.
Welcome to the world of communication.
การสื่อสารสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ มี
So, today we are going to show you
วิวัฒนาการมาแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้ว
Pigeons.
เปิดให้เด็กดูนะครับแล้วก็เด็กก็ช่วยกันวิเคราะห์นะครับ
Semaphore is derived from the existence of electromagnetic.
นะ อ่าเอานี้ก็จะมีใบงานตรงนี้ให้นะครับใบงานตรงนี้ก็อยู่ในคู่มือแล้วนะครับท่านคุณครูก็สามารถโหลดมาใช้งานได้เลยนะครับตอนนี้นะครับ อ่าก็จะเป็น ยกตัวอย่างเช่นคำถาม ห้า อี ห้า จี คืออะไรนะครับตอนนี้ยุค ห้า จี นะ จะ <laughs> ขึ้นมายุค ห้า จี สี่ จี เพิ่งหมดไปแล้วก็จะ ห้า จี ละอ่าเน็ต สิบ กิกะไบต์หมายถึงอะไรเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคำที่จะคุ้นเคยกับยุคปัจจุบันนะครับเด็กต้องต้องคลุกคลีกับคำพวกนี้นะครับ นะอ่ากิจกรรมที่สี่นะครับอ่าเมื่อก่อน ถ้าไม่มีเน็ตนะครับเราจะทำอย่างไรนะ ถ้าไม่มีเน็ตเราจะทำอย่างไรนะครับก็จะเป็นประเด็นคือการติดต่อสื่อสารสมัยก่อนเนี่ยไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วเขาติดต่อกันอย่างไรนะครับเด็กจะได้ทบทวนเนาะทบทวนกระบวนการคิดว่าเออสมัยก่อนอ่ะคนคนเฒ่าคนแก่หรือว่าตอนเป็นเด็กๆเนี่ยยังไงเนี่ยเขาประสานกันยังไงเขาติดต่อกันยังไงนะครับ ก็จะมีวิธีอยู่แล้วก็จะเป็นลักษณะของ เสริมนะครับในเรื่องของ การป้อนให้ความรู้ในรูปแบบของวิดีโอนะครับก็เปิดวิดีโอเกี่ยวกับ สมัยก่อนโบราณนะครับให้นักเรียนดูนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง นะครับอันนี้เกือบห้าสิบปีที่หาดูยากนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ รวมโฆษณาเนาะรวมโฆษณาสมัยก่อนเปิดให้ดูปุ๊บนี่เด็ก อ่าสมัยก่อนนี่ครับเป็นยังไงนะครับนี่ การสื่อสารนะครับ นี่การส่งไปรษณีย์การส่งหนังสือพิมพ์ นะครับ
สายตาผู้
เป็นยุคโบราณสมัยก่อนจะพูดคุยกันนี่ต้องใช้อะไรนะ <laughs> ให้พึ่งอะไรต่างๆเด็กก็จะดูแล้วก็จะคิดว่าเอ๊ะสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์มีการสื่อสารกันแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็น สื่อที่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับครูก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็สมมตินักเรียนดูวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะนักเรียนก็จะร่วมกันอภิปรายนะว่าเนื้อหาหลักเนี่ยเสนอเกี่ยวกับประเด็นอะไรนะครับมีความสอดคล้อง เชื่อมโยงกับผู้เรียนอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีความสนใจอะไรบ้างใน การดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนจับฉลากหัวข้อนะให้ข้อมูลจากบุคคลสองคนนะครับเล่าเรื่อง ราว ในชีวิต วิถีชีวิตเนาะในสมัยที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตลองเราให้ ดูแล้วลองเล่าให้เพื่อนๆฟังดูนะครับนะแล้วคุณครูคัดเลือกผลงานแล้วมาร่วมกันอภิปรายอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบงานเนาะใบงานนะครับใบงานสมัยไม่มีเน็ตอะไรประมาณนี้นะครับ เขาดูหนังดูละครกันยังไงเด็กจะได้คิดละนะครับเขาฟังเพลงกันยังไงนะครับเขาซื้อช้อปปิ้งของยังไงนะครับ เขาเล่นสนุกกันยังไงนะครับเขาเดินทางท่องเที่ยวกันยังไง เขาหาข้อมูลจากไหนอะไรประมาณนะครับเด็กก็ได้ดูว่าเออ จากถ้าไม่มีเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับก็เด็กก็จะรู้ ความสำคัญนะครับ กิจกรรมที่ห้านะครับกิจกรรมที่ห้าน่าจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะครับ ในเกี่ยวกับ Digital Youth นะครับก็หัวข้อก็คือใช้คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเวลานะครับ ก็จะเป็นการตระหนักใช้เทคโนโลยีอย่างคุ้มค่านะครับ คุ้มราคาแล้วก็คุ้มเวลานะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับผลกระทบต่อเรานะครับ จากการ ได้รับการผลิตจากเขาเรียกสมาร์ทโฟนหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย ชีวิตเราได้รับผลกระทบอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับทรัพยากรพลังงานที่เสียไปกับการใช้มือถือเนาะสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งนะครับก็จะมีวิดีโอให้ดูเช่นเคยนะครับมีหลายๆวิดีโอเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของวิดีโอนี่อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับว่า
Parts that would produce around
วิวัฒนาการของ โทรศัพท์หนึ่ง เครื่องเนี่ย
seventy or so chemical
ใช้อะไร บ้าง นะครับทรัพยากรในการสร้างขึ้นมาแล้ว
elements that make up the average smartphone. These can be divided into different groups, low concentration,
สิ้นเปลืองอะไร บ้างนะครับก็จะเป็นกราฟิกการ์ตูนให้เด็กดูแบบนี้นะครับ
knowledge to sixteen,
โทรศัพท์หนึ่งเครื่องใช้พลังงานเท่าไหร่อะไรประมาณอันตรายต่อสุขภาพอย่างไร ต่อธรรมชาติ
and causes air and water pollution, aluminum, platinum,
อย่างไรนะครับ นี่เด็กก็จะดูว่าเออโทรศัพท์ที่ใช้ทุกวันเนี่ย
conundrum. And what's more
มันมีต้นทุน
use?
ในเรื่องของการ ทำลายทรัพยากรอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็อาจ
This means that reclaiming the bounty,
จะใช้
just as the production of smart
เทคโนโลยีให้เหมาะสมและ คุ้มค่านะ
children may be under their nervous system,
ครับนะคุ้มค่า
multiple countries.
นะอันนี้ เป็นตัวตัวอย่างวิดีโอนะครับ
Check out our lesson on the life cycle.
ที่เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็มาร่วมกันอภิปรายนะครับเกี่ยวกับปัญหาภาวะ ภาวะมลภาวะนะครับสภาพอากาศโลกร้อนโรคภัยที่เกิดจากมลพิษนะครับพฤติกรรมของคนที่ละเลยมองข้ามต่อทรัพยากรต่างๆนะครับ แล้วก็แบ่งกลุ่มกันแล้วก็ให้ทำโปรเจกต์คลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ความรู้เกี่ยวกับ Digital Youth คือรวบรวมทั้งห้ากิจกรรมนะครับทำเป็นคลิปสั้นๆมานำเสนอนะครับ เนาะ อ่าโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ Digital Youth นะครับ ทั้งห้ากิจกรรมนะครับคุณครูสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับแล้วก็สื่ออะไรต่างๆเนี่ยอยู่ใน เอกสารประกอบอยู่แล้วนะครับท่านสามารถโหลดได้ในบทเรียนออนไลน์นะครับก็จะมีช่องทางโหลดแล้วก็ Google Drive คลิปอะไรต่างๆให้ท่านนะครับ เนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ Digital Youth นะครับของ อี พี สองนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ อี พี ต่อไปนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ